UFO โปรโมชั่นฉ่ำรับหน้าร้อน ของดีนำมาจัดโปร มีทั้งชุดเบสและสปิน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จัดชุดเซ็ตเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม คันเอเลี่ยน UFO เหมาะกับงานสายสปิวและตีเหยื่อปลอม เวท แปด ยี่สิบห้า ด้ามจับทรงพุดเดิ้ลทำจากยาง อี วี เอ อย่างดี มีทั้งเบสและสปินนะคะ มีทั้งหมด สาม ระยะ เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุตค่ะ เซตสปิน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ของแถมจะได้ไป รำระยำหนึ่งซอง สายเอ็น fishing line หนึ่งม้วน ตะกร้อซองแดงหนึ่งซอง และผ้าบัฟหนึ่งผืน กระชังหนึ่งชิ้น และรอกบูมังกี้หนึ่งตัว รอกบูมังกี้ตัวนี้นะคะ สามารถเลือกเบอร์ได้นะคะ มีตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ถึง เจ็ดพัน ค่ะ สุดท้ายจะเป็นคันสปินเอเลี่ยน UFO นะคะ มีให้เลือกถึง สาม ระยะด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ เจ็ด ฟุตถึง เก้า ฟุตค่ะ ชุดต่อไปเป็นชุดเบสตีเหยื่อปลอม เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ของแถม พี อี Eagle ถักสี่หนึ่งม้วน เหยื่อปลอมมินนาว ห้าจุดแปด หนึ่งตัว ผ้าบัฟปิดหน้าหนึ่งผืน และรอกโอจิซังมาสเตอร์มีหมุนซ้ายและหมุนขวาให้เลือกรับหนึ่งตัว และก็จะเป็นคันเบส UFO ตัวนี้เล็กมีสามระยะให้เลือกนะคะ เจ็ด แปด เก้า เล็กจะแถมไปให้หนึ่งคันค่ะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จัดชุดเซ็ตเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม